สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะขอวิพากษ์วิจารณ์นะแล้วก็ความคิดเห็นแล้วกันที่เป็นส่วนตัวกับธุรกิจขายตรงนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็มีคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็เคยได้ไปดูระบบขายตรงเนี่ย ถึงขั้นที่จะไปทำสัมมนาก็มีนะครับผมก็เคยเป็นเทรนเนอร์ให้กับบริษัทขายตรงแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะวิจารณ์ตามคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ก่อนเนาะไม่รู้ว่ามันนับเป็นคดีได้หรือยังนะครับแต่ว่าก็มีคำวิจารณ์เยอะมากในโซเชียล รู้สึกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะเอาไปพูดแล้วนะครับของเที่ยงวันนี้นะเที่ยงวันที่10เนี่ยนะครับก็ไปติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมก็วิเคราะห์แบบนี้ครับคือถ้าถามว่า เรื่องขายตรงเนี่ยถูกกฎหมายไหมไอ้จดทะเบียนถูกต้องเนี่ยอันเนี้ยมันก็ผ่านไปหนึ่งเรื่องแล้วนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือมีสินค้านะ สินค้าเนี่ยก็คือว่าโอเคแบบเรามี product ซึ่ง product มันก็มีสรรพคุณมีประโยชน์ในตัวมันนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เอาผิดทางกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการหลอกลวงนะครับไม่ใช่เหมือนกับการเทรดหรือว่าเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือมันมีสินค้าไง นะครับแล้วก็สินค้าก็มีสรรพคุณนะครับเรื่องพรีเซนเตอร์นะครับก็ต้องเรียนว่าขายตรงเนี่ยไม่ว่าจะกี่แบรนด์นะครับไปดูแบรนด์อื่นๆก็ได้นะครับแบรนด์ยักษ์ใหญ่เนี่ยติดป้ายทางด่วนเนี่ยที่ไม่ใช่เจ้านั้นนะก็ใช้ดาราเบอร์ใหญ่ นะก็ใช้ดาราใช้เซเลบ influ นะครับระดับเบอร์ต้นเมืองไทย ก็มีมาแล้วนะเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์พวกเนี้ยคือมันก็เป็น marketing อะนะครับมันก็คือปกติมากนะครับแต่ concept ที่แบบว่าทุกคนที่ทำขายตรงเนี่ยต้องรู้สึกแหละว่ามันเป็นโมเดลที่แบบแบรนด์มันจะล้มจริงๆอ่ะคือมันมีก่อนหน้านี้ก็มีแบบ เซเลบทำอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นบอส หาบอสเหวอะไรเต็มไปหมดอ่ะเยอะมาก ก็สัก 6-7 ปีก่อนอย่างเงี้ยก็มีข่าวมาแล้วนะครับพวกอาหารลดน้ำหนักอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนึกออกปะคือมันก็ concept เดิมๆอ่ะคือเริ่มมาที่มุมของการ ทำสต็อกสินค้านึกออกไหมแล้วก็แบบ พอสต็อกเสร็จเนี่ยก็ต้องเปิดบิลเนี่ยไอ้คำเนี้ยเปิดบิลก็คือว่าแม่ทีมอ่ะแม่ทีมมันก็คือเหมือน upline ที่แบบรับของมาเยอะเนี่ย หา downline นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เปิดบิลด้วย volume ที่เยอะ มันก็ได้ส่วนลดเยอะถูกไหมอย่างที่ในข่าวบอกเป็นแสนเนี่ยแสนแน่นอนทุนแสดงว่าไอ้ทุนของเนี่ยจากไม่รู้หน้ากล่องเท่าไหร่ไม่เคยแดกนะอาจจะกล่องละ500เนี่ยเปิดบิลยิ่งเปิดใหญ่ volume เยอะก็อาจจะเหลือสัก 300,000 250,000ไม่ใช่อาจจะเหลือ200 300นะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยทำให้คนอยากที่จะเปิดบิลใน volume เยอะนะ แล้วก็ด้วยความหวังเนี่ยว่าแบบไอ้ของอ่ะมันจะถึงปลายน้ำให้ได้อันนี้ต้องระวังนะครับขายตรงเนี่ยนะ คือถ้าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่หรือเจ้าใหญ่แล้วกันที่อยู่มานานมากๆเนี่ยที่อยู่ได้เพราะว่ามีปลายน้ำไงกินสินค้าเนี่ยอย่างเมียผมก็คือจะกินของยี่ห้อนึงแล้วกันเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักจากอเมริกานะครับก็พอจะเดาได้แล้วก็คือซื้อแบบหมดก็ซื้ออย่างเงี้ยคือมีปลายน้ำไงแล้วเมียผมไม่ได้ทำขายตรงนึกออกไหมแต่ว่ากินเพราะว่าพึงพอใจอ่ะ แต่สำหรับผมก็เฉยๆนะครับมันก็แล้วแต่คนจะซื้อแต่ของมันต้องนำไง พอดีว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยตามข่าวเนี่ยผมแม่งไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยว่ะ ไม่มี influ ไม่มีเซเลบหรือแม้กระทั่งไอ้คนขายเนี่ย ก็มีคนรู้จักผมเนี่ยเป็นระดับด็อกเตอร์เลย นะแกเกษียณละแล้วก็แบบ แกก็เพิ่งมาเห่อทำอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรก็อ่านในเมื่อลุงอยากทำลุงก็ทำไป ถือว่าเลเวลหนึ่งอยู่ทำธุรกิจเนี่ยให้แม่งไปลองดู สรุปก็คือมันก็จะมาวนเวียนมาแบบเนี้ย ทีเนี้ย มันต้องใช้ตัวเองไงถ้ายุคนี้นะขายตรงนะอันนี้ถ้าให้ผมวิจารณ์เนี่ย บางแบรนด์ที่อยู่ได้อะเพราะว่าต้องเอาตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้จริงๆนะครับสามารถที่จะแบบทำให้คนเห็นและเชื่อได้ ว่ามึงอ่ะกินด้วยแล้วมึงก็ออกกำลังกายด้วยแต่ก็ต้องยอมรับอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมคือผมไม่ได้กินไงผมก็พูดได้เต็มปากว่ากูฟิตชิบหายเลย โดยที่ไม่ได้กินอาหารเสริมนะครับแต่ว่ากินข้าวดีกินของดียิมหนัก คือมันก็กลับไปที่ว่ามึง activity ยังไงอ่ะยิมหนักไหม อาหารเสริมอ่ะมันก็คือแบบ คนหลายคนอ่ะกะเอา solution ที่มันเร็วไง คือไม่ดูตัวเองอ่ะว่าแบบเฮ้ย คือคุณกินแต่ของแย่ๆมาตลอดอ่ะแล้วคุณจะเอาไออาหารเสริมเพราะมันเป็นตัวช่วยที่ง่ายอ่ะเข้าใจนะไอคำว่าตัวช่วยอ่ะนะครับตัวเสริมมันก็คือตัวเสริม แต่ถ้าแบบเฮ้ยโครงสร้างหลักคุณก็ยังไม่ได้เรื่องอ่ะพฤติกรรมการกินยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ work อยู่แล้วนะครับมันก็อย่างที่เห็นอ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนตัวของผมเนี่ยก็แนะนำว่า เรื่องแบบเนี้ยคุณไม่ควรที่จะ เชื่อในเรื่องสรรพคุณอะไรขนาดนั้นนะครับทีนี้เนี่ยเอาไอ้เรื่องเคสที่ของมันไม่ถึงปลายน้ำก่อนเพราะของมันไม่ถึงปลายน้ำหมายความว่าไง มันก็หมายความว่า มันไม่มีคนซื้อไงครับ คุณเปิดบิลอะไรไปแล้วแบกสต็อกเนี่ยพอไม่มีคนซื้อมันก็จมนี่ถูกป่ะ นั่นแหละคือปัญหาใหญ่มากครับของการขาย MLM ในหลายๆแบรนด์ที่แบบมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะจริงๆไม่อยากจะพูดนะเพราะว่าไอ้บางแบรนด์เนี่ยแม่งดังมาก มันก็จบแล้วอ่ะไม่เห็นมีหาอะไรเลยนะครับอันนี้คือถ้าของยืนได้ตัวมันไม่ได้ในระยะยาวอ่ะคือต้องเข้าใจว่ามันก็มีสินค้าจากคนทำอิสระอ่ะอย่างของดังๆที่แม่งเป็นข่าวนะสกินแคร์หรืออาหารสำเร็จรูปอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ได้มีขายตรงด้วยซ้ำบางแบรนด์แม่งก็ขายบน retail อ่ะขายในห้างขายใน EVEANDBOY ขายในช็อปเนี่ยแม่งก็รวยแต่ว่าโอเคไงมันรวยคนเดียวอันนั้นอ่ะเพราะว่า เป็นคนเดียวไง MLM มันมีข้อดีตรงที่ว่าผลประโยชน์เนี่ยมันอาจจะส่งมาที่คุณเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือต้องว่าไปตามเนื้อผ้านะส่วนเรื่องเปิดบิลเนี่ยยังไงมีความเทาแน่นอน แบกสต็อกเปิดบิลแต่ปลายน้ำไม่มีคนซื้อเนี่ยมันคือด้วยวิธีการหว่านล้อมและความเชื่อมั่นด้วยสไตล์คนเอเชียทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับจะไปโทษผู้เสียหายก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงโลภมึงอะไรอ้าวลองเป็นผมดิอ่ะผมเนี่ยสมมติว่าผมเนี่ยแม่งคือตัวขายตรงแชร์ลูกโซ่เนี่ยแต่ผมแม่งเครดิตดีนะเว้ยกูแม่งขี่รถเบนซ์กูแบบจบแบบโอ้โหเรียนคือคุณแม่งก็ถูกโน้มน้าวง่ายอยู่แล้วอะถูกป่ะ คืออันนี้จะไปว่าก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยได้โทษผู้เสียหายนะครับทุกคนก็อยากแบบทำงานเพราะว่าเขามองว่าสุจริตไงตอนแรกอะแล้วมันก็คือธุรกิจถูกป่ะคือถ้ามันไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยเอาไอ้เหี้ยคือทำการค้ามีโอกาสได้กำไรเยอะมันก็ต้องทำอยู่แล้วนะอันนี้ไปว่าผู้เสียหายไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าแน่นอนไอ้ตัว องค์กรเนี่ยก็ต้องรับไปเต็มๆนะครับแบรนด์ที่สร้างมามันก็ต้องพังไปอันนี้ถึงวันนี้คนก็โอเคละรู้สึกว่า มันอาจจะหูตาสว่างแต่ว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์มันเสียไปแล้วนะครับก็ เรื่องวิจารณ์ของเคสนี้ก็จะประมาณนี้เนาะอย่างที่สองครับเอาขายตรงภาพรวมเนาะ ขายตรงเนี่ยผมอยากให้นัก ที่หรือผู้สนใจนะที่จะขายตรงเนี่ยคุณต้องมองความเป็นจริงตรงที่ว่า ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับไม่มีอะไรประสบความสำเร็จด้วยความรวดเร็วแล้วคุณเองเนี่ยเป็นผู้นำขององค์กรอะไรก็ช่างมันเถอะตามที่ upline สอนเนี่ยแต่คือถ้าในจุดแรกเนี่ยคุณก็คือเซลล์เลยนะครับบริษัทไม่ได้มีค่าจ้างให้คุณนะ สิ่งที่เขาจ่ายผลประโยชน์ให้คุณได้เยอะเนี่ยค่าคอมอย่างเช่นคุณไปขายเครื่องกรองน้ำได้ขายอาหารเสริมได้เนี่ยหรือขายประกันก็ได้ภาพมันก็จะชัดจ่ายได้เยอะสิเพราะว่าตัวขององค์กรเนี่ยไม่ได้จ้างคุณนะครับนะแล้วก็ตัวกำไรแสดงว่าต้องเยอะอยู่แล้วคืออยากให้มองอะไรทุกอย่างเป็นธุรกิจ กฎข้อที่2เนี่ยคือคำว่า connection นะผมเคยพูดเรื่อง SMV นะครับข้อ3นะ SMV ข้อ3คือ social connection เนี่ยโคตรสำคัญ คือต้องบอกว่าถ้า upline คุณเนี่ยต้นทุนดีอ่ะต้องยอมรับนะอย่างเป็นหมอบ้างเป็นนักธุรกิจเป็นข้าราชการระดับสูงหรือเป็นด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคือความน่าเชื่อถือมันเยอะกว่าคุณแต่ถ้าคุณเป็นแบบเด็กจบใหม่ตาดำๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบ้านแม่งคือจนน่ะบอกเลยว่ามันยาก เพราะว่าถ้าไออาหารเสริมหรือไอเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศที่คุณขายเนี่ยมันหลักพันหลักหมื่นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันเกินกำลังกว่าที่กลุ่มเป้าหมายหรือ connection ที่คุณรู้จักอ่ะจะรับไหวนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไปเจอใน thread นะไอที่แม่งเหมือนทวิตเตอร์อ่ะเขาเรียก thread ไอห่าแม่งอวด เรื่องรายได้เสริมเนี่ยมันจะมีขายตรงเจ้าหนึ่งแบบพูดเรื่องนี้เยอะมาก ก็ตรงๆเลยก็คือแบบถ้าดูพื้นเพมึงอะนะคือมันโอเคในระดับหนึ่งอยู่แล้ว อาจจะให้ที่บ้านช่วยซื้อหน่อยอาม่าอากง ญาติโกโหติกาเจกอาแปะอย่างเงี้ยคือมันง่ายกว่าเด็กที่แบบลูกชาวบ้านเลยอ่ะ เข้าใจไหมที่แม่งแบบลูกชาวนาชาวสวนอะชาวนาชาวสวนรวยก็ไม่ได้เว้ยอันนี้พูดไม่ได้คือคนธรรมดาเลยอะที่แบบธรรมดามากอย่างผมเนี่ยเป็นลูกข้าราชการเมื่อก่อนเรียนโรงเรียนแบบโรงเรียนราชการอะไรธรรมดาอย่างเงี้ยคือมันยากนะครับมันยากที่จะแบบทำให้ เกิด connection แล้วแบบคนมาเชื่อหรือว่าคนในครอบครัวในสังคมเนี่ยมีแต่คนไม่มีตังค์นะให้พูดนะ แล้วทำไงอ่ะทีนี้ก็ยากไงโอกาสล้มเหลวสูงนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณจะมาทางนี้นะครับ สำเร็จนะโอกาสสำเร็จจะง่ายและสูงถ้า สินค้าเนี่ยโอเคสินค้ามันมีปลายน้ำนะแล้วอย่างที่2คือ connection ในตัวคนดีนะอย่างที่3ครับคือตัวคนทำธุรกิจเองเนี่ยมึงต้องน่าเชื่อถือนะ ต้องบอกว่าความเสลอของไอ้ธุรกิจแบบเนี้ยคือแม่งไม่เข้าใจคำว่า social calibration เว้ยโอ้แม่งกูวันนี้ภาษาอังกฤษเจอ social calibration ก็คือว่าการเข้าสังคมแบบมีกาลเทศะ คือมันมีนะครับในเฟซผมเนี่ยคือกูไม่รู้จักมึงนะโอเคมึงมาตามกดเป็นเพื่อนได้ยินดีก็ดูแบบทำมาหากินสุจริต แต่คือมันมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอยู่แล้วอ่ะหรือผมไปไหนไปดูม้าแม่งมาทักว่าม้าผมหรือเปล่าคือไอ้เหี้ยบริบทกาลเทศะแม่งไม่เป็นอ่ะคือผมไปเที่ยวฟาร์มเว้ยแล้วมาทักว่าเนี่ยผมซื้อม้ามาเหรออ่ะหรือไอ้ผมไปเข้ายิมเนี่ยโอ้ฟิตจังนะครับ คือแล้วกูไปส่องเฟซมึงเนี่ยมึงก็ขายตัวนี้นี่หว่าฮะมึงกะว่าจะเอาคือเข้าใจป่ะมันไม่มีทรงในการแบบ calibrate อ่ะสมมติว่าผมแบบ เฮ้ยรู้ว่าทำเพจเซลล์ร้อยล้านนะสมมติเข้ามาทางผมเนี่ย social calibrate โคตรง่ายเลยเฮ้ยพี่ครับผมแบบเป็น FC พี่นะแบบตามคอนเทนต์พี่ประจำเลยอ่ะหรือว่าเฮ้ยคอนเทนต์นี้แบบพี่คิดว่าไงครับโออยากให้ออกความเห็นหน่อยคือเหี้ยอะไรก็ได้ที่แบบมันเป็นตัวผมอะแล้วแบบเฮ้ยมึงสนใจกูก่อนอะแล้วมึงค่อยมาหาผลประโยชน์จากกูเข้าใจป่ะความเสลอของไอ้ธุรกิจขายตรงหลายๆที่เนี่ยคือกูไม่ได้รู้จักยิ่งพวกแบบสายสุขภาพเนี่ยนะ คือมึงจะโค้ชเป็นโค้ชเป็นหาเป็นเหวอะไรเนี่ยคือ มันก็ดีถ้าตัวทำแล้วมันน่าเชื่อถือเอาตัวมึงซิกแพคก่อนแต่ถ้าไอ้เรื่องแบบเนี้ยถ้าตัวเองไม่ได้น่าเชื่อถือจริงนะเช่นแบบมึงยังอ้วนอยู่เลยอ่ะมึงยังแบบสภาพมึงยังไม่ไหวอ่ะ คือสรุปเนี่ยมึงก็ต้องไปเข้ายิมอยู่ดีอ่ะ ผมไม่ได้พูดเลยนะแต่ไอ้เข้ายิมก็ดีกับตัวมึงไงแต่พอมันผลประโยชน์เนี่ยมึงดัน calibrate กับกูไม่ได้เนี่ยแหละ แล้วจนบางคนเนี่ยแม่งคือเขียนโพสต์เลยว่าแบบโอ้โหแบบ มึงมาก็คือผลประโยชน์เลยอ่ะมาทักแบบเอ้ยมึงไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทกับกูขนาดนั้นถึงบอกว่าขายตรงเนี่ยจะสำเร็จเนี่ยถ้า social connection น่ะดีนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะแนะนำบอกต่อมันง่าย แต่ถ้าไม่มี connection เลยอันนี้ก็ต้องแนะนะในภาษาเซลล์อ่ะคุณก็ต้องไปทำงานนะครับหรือว่าไปทำกิจกรรมไปทำอะไรก็ได้ hobby ที่มันเจอกลุ่มเป้าหมายดีๆเยอะๆคุณไปหาตีกอล์ฟคุณไปเรียนป.โทคุณไปวิ่งมาราธอนคุณไปอยู่กับชมรมสุขภาพไปออกแล้วกันคือมึงต้องให้เวลากับตัวเองโคตรเยอะเลยในเรื่องเนี้ยนึกออกไหมหมายถึงว่าเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับการหาสังคมใหม่ๆนะแล้วก็อย่าเพิ่งแม่งมุ่งเรื่องผลประโยชน์ก่อนคือทำตัวเองให้น่าเชื่อถือคือฟังเนี่ยผมรู้ว่าหลายคนแม่งเบื่อเพราะว่าแม่งใช้เวลาเยอะถูกไหมโอ้โหแล้วเมื่อไหร่ว่ากูแม่งยังเพิ่งเรียนจบนู่นนี่นั่นคือมึงก็ต้องทำอ่ะนะถ้ามึงอยากขายตรงประสบความสำเร็จเนี่ยมึงอยากเป็นนายตัวเองใช่ไหมมึงก็ต้องทำเพราะว่า นักธุรกิจอะ connection ไงอะกูพูดถูกไหมล่ะมึงต้องสร้าง connection มึงเสือกไม่ดีอะมึงอย่าเพิ่งฝันแล้วเวลาที่มึงไม่ได้เนี่ยอ่ะอันที่4นะครับ authentic อ่ะ authentic ก็คือความเป็นตัวเองความชัดเจนเนี่ยแล้วก็ social SMV ข้อที่4อ่ะสถานะความมั่งคั่งอ่ะคือถ้ามึงยังไม่มีจะแดกอยู่เลยอ่ะมึงนึกออกไหมมึงยังทำงานออฟฟิศแบบสภาพมึงยังเอาตัวรอดก่อนคือมึงอย่าเพิ่งรีบทำงานเสริมที่มันต้องแบกของแบบนี้ คืออีกอย่างเนี่ยเวลาอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศด้วยกันละเงินเดือนอาจจะ 20,000 ไอความน่าเชื่อถือมันก็น้อยอยู่แล้ว เพราะอะไรอ่ะก็มึงยังสภาพเหมือนกูอยู่เลยอ่ะมึงยังโบกรถเมล์มึงยังแบบนั่งรถไฟฟ้าอยู่เลยอ่ะ แล้วมึงมาบอกกูว่ามึงทำให้กูรวยได้ มึงบ้าเปล่าก็ตัวมึงยังไม่ได้เลยเนี่ยคนมันก็ไม่เชื่อดิเพราะมันไม่มีความสำเร็จเพราะงั้นเนี่ยไอ้จุดเนี้ยจะบอกว่ายากมันยากเลยอ่ะยากตรงที่ว่าเฮ้ยแล้ว กูจะทำไงวะให้แบบสภาพสังคมมันดีกว่านี้เอาง่ายสุดมึงต้องทำที่ตัวเองก่อนนะงานเนี่ยอาจจะเงินเดือน 20,000 มึงทำอาจทำขายตรงไม่ผิดนะแต่ว่าเฮ้ยถ้างานมึงเริ่มเงินเดือนเป็น 30,000 50,000 แสนนึงเนี่ยสังคมมึงเปลี่ยนถูกปะสังคมมึงจะค่อยๆเจอไอ้คนรวยหรือว่าคนที่มันศีลเสมอกันน่ะนึกออกไหมหรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงกิจกรรมที่ทำอ่ะมันจะพาไปเจอคนใหม่ๆเนี่ยแหละ แก่นแท้ของความสำเร็จ MLM อ่ะคือมันต้องพัฒนาตัวเองด้วยมันไม่ใช่ว่ามึงงั้นๆน่ะแต่มึงเสือกเอาไปพูดกับคนอื่นว่าแบบเฮ้ยกูทำให้มึงรวยได้ไอ้คำเนี้ยไอ้เหี้ยกูแม่งเป็น10 ปีเพื่อนผมเหรอ19 ปีมั้ง ไม่มีเหี้ยอะไรเลยที่แบบที่แม่งพูดแล้วแบบมึงบอกว่ากูจะได้อ่ะกูมีหมดทุกอย่างเลยว่ะคือไม่ได้ว่ามันนะแต่แบบคือมันเนี่ย จมอยู่กับไอ้เรื่องแบบขายตรงแบบ มากเกินไปนี้ระวังนะครับคือถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มึงต้องพัฒนาตัวเองไปด้วยแต่แม่งไม่ทำเนี่ยขายตรงอีท่าเดียว full time เนี่ยแต่ว่าสังคมที่เจอเนี่ยมันดันเป็นสังคมเดิมๆหรือพื้นที่เดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ไปเจอคนที่รวยขึ้นไงอ่ะมึงอยากรวยมึงต้องขายคนที่รวยขึ้นถูกปะพอมันไม่ได้เจอก็จบข่าวดีครับจบเฮ สังคมแม่งเหมือนเดิมตลาดของมึงอะไซส์ในตลาดมันเท่าเดิมอะแล้วมันจะไปเจอลูกค้าใหม่ๆคนที่รวยขึ้นได้ไงกิจกรรมมึงก็เหมือนเดิมชีวิตมึงเหมือนเดิมมันเลยทำให้นักขายตรงหลายคนเลยนะอันนี้บอกเลยนะส่วนใหญ่อะคือมันติดอยู่ที่ตำแหน่งเดิมมาเป็นหลายปีหลาย5 ปี10 ปีนะครับเหมือนเดิม เพราะว่ามึงไม่สามารถสร้างทีมหรือมึงไปหา downline ที่แม่งมันเป็นดาวรุ่งที่เก่งกว่ามึงอ่ะเข้าใจปะมันเหมือนถ้าเราทำธุรกิจเองอ่ะองค์กรมันโตขึ้นเนี่ยกูเข้าตลาดหุ้นได้แต่กูแก่แล้วอ่ะกู50กูจะเกษียณแล้วกูมีปัญญาจ้างเด็ก MBA ไงเข้าใจปะมาอยู่ในองค์กรกูเนี่ยองค์กรก็ต้องรวยขึ้นเนี่ย เก็ตนะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากไว้สำหรับการทำขายตรงไม่ผิดนะครับถือว่าเป็นการฝึกการขายที่ยอดเยี่ยมนะได้ skill ชีวิตเยอะแต่คุณต้องทำแบบมี mindset นักธุรกิจนะอย่างที่ผมบอกก็พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ